ต้อนรับเดือนแห่งความรักแบบนี้ครับ ข่าวแรกก็เลยเป็นความรักแบบสดใสน่ารักน่ารักเพิ่งเกิดขึ้นครับเมื่อคืนนี้เลย
ค่ะ
นะฮะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวครับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับถูกแฟนหนุ่มฮะขอแต่งงานนะครับเรียกได้ว่าคุณเนเงินนะครับได้ทำเซอร์ไพรส์นะครับขอแต่งงานนะครับ
นี่ กลางไลฟ์เลยค่ะ
โอ
คุณผู้ชม้ค่ะ ต้องบอกว่าสองคนนี้เนี่ยหลายคนลุ้นให้มีโมเมนต์แบบนี้มานานมากแล้วนะ แต่เจนนี่เขาก็บอกเลยว่าเออยังอยากทำงาน ยังอยากที่จะหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวอยู่แต่แล้วค่ะ โมเมนต์นี้ก็เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่คบกันมานานถึง สี่ ปีค่ะ สาวเจนนี่นะคะเขาก็ยังได้โพสต์โชว์ภาพแหวนเพชรคุณ บนนิ้วนางข้างซ้ายนะคะ นี่แหวนวงนี้เลย พร้อมกับระบุว่าถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานจากเนเงินแฟนหนุ่มนะคะ โดยได้เผยถึงความรู้สึกของการถูกคุกเข่าขอแต่งงานเนี่ยว่าตั้งแต่เกิดมาไม่คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์ที่น่าตกใจขนาดนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณเน ขอบคุณลิลลี่ ขอบคุณครอบครัว แล้วก็ ดี เอ็ม ทั้งหมดที่ direct มาหาด้วย
ใช่นะครับแล้วก็ขอบคุณครับทุกคนที่มีส่วนร่วมในการเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้นะครับขอบคุณแฟนคลับครับที่ทุกท่านเนี่ยเข้ามาอวยพรให้กับทั้งคู่ด้วยนะครับอ่ะเราไปชมคลิปวินาทีแห่งความสุขครับที่เนเงินเนี่ยคุกเข่าขอเจนนี่แต่งงานกันหน่อยดีกว่าครับ
เจน แต่งงานกันนะ
โอ้
ว้าว
เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ
ครับ
คือถ้านับอายุของน้องเจนนี่แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกันเจนนี่เนี่ยเด็กกว่าเตย
เร็วเหมือนกัน
สาม ปี ก็ตอนนี้จะอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี
แต่ก็ต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาฝ่าวิกฤตมานะเจอเรื่องราว่เยอะแยะมากมายกับครอบครัวของเขานะครับ
อืม ใช ค่ะ
คนที่อยู่ข้างๆคือเนเงินเนี่ยแหละครับก็ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะนะครับในเดือนแห่งความรักแบบนี้ที่จะทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานครับซึ่งเจนนี่เนี่ยยังเผยอีกว่าหลายๆคนทักนะครับบอกว่าอย่ารีบแต่งงานเลยช่วงนี้เป็นช่วงในการกอบโกยช่วงในการหาเงินทำงานไปก่อนแต่ว่าเจนนี่ก็บอกว่าตอนนี้เขามีครบทุกอย่างและสิ่งที่เขาต้องการอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความฝันของเขาก็คือการมีครอบครัวที่น่ารักนั่นเองแต่ว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าหนูจะแต่งงานนะฮะหนูก็ยังรับงานเหมือนเดิมนะคอนทรงคอนเสิร์ตรับงานทุกอย่างปกติแล้วก็เต็มที่เหมือนเดิม
อืม อืม ค่ะ <laughs> ถูกต้อง
นะฮะ
แล้วก็
โอ้
นับว่านี่ก็คงเป็นการเริ่มต้นครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าการขอแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่ happy ending นะ แต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นครั้งใหญ่ของชีวิตคู่ค่ะเตยเชื่อว่าเดี๋ยวเจนนี่เนี่ยจะฝ่าฟันทุกๆอย่างไปได้
อืม
คือต้องบอกว่าต่อให้อายุน้อย แต่เตยคิดว่าวุฒิภาวะของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมมากๆเลยทีเดียวนะคะ
อืม ทำงานตั้งแต่เด็กเนาะ
ใช่ เจนนี่บอกเลยว่าหนูต้องรับมือให้ หนูกับเนเงินเนี่ยต่อให้จะเจอปัญหาต่างๆ ก็จะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวไปด้วยกันนะคะยังไงก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
อืม ครับ
ยังไงขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงด้วย
ใช
เชื่อ่ว่าน้องเนี่ยจะสามารถสร้างครอบครัวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่น เป็นความฝันอีกอย่างหนึ่งที่น้องเนี่ยจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้ แล้วก็มีครอบครัวที่น่ารักอย่างแน่นอนเลยที่เราเองก็อยากมี
ฮะ ครับ เฮ้ยใจเย็น
เหมือนกัน
เดี๋ยวของเราก็มา
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวของเราก็มารอก่อนไม่นานหรอก
เออเออเอออินหน่อยไงคือพอเป็นแบบว่าเทศกาลแห่งความรักอะไรแบบนี้นะคะ
เออ ใช
แต่เชื่อ่ว่าหลาย ๆ คู่เนี่ยก็เตรียมแล้วแหละเตรียมเซอร์ไพรส์ต่าง ๆ แล้วก็มีตรุษจีนด้วยเออ
ใช่ เขาถึงบอกไงว่าฉากแต่งงานเนี่ยในละครถือว่าเป็นฉากจบ แต่ในชีวิตจริงฉากแต่งงานมันแค่เป็นการเริ่มต้นของการใช้ชีวิตคู่
ค่ะ ถูกต้อง
อวยพรให้ทั้งคู่นะฮะ มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ